แค่น้อยๆ แค่นานๆ แค่จนเบิกบาน <laughs> แค่จนบาน แค่จนบานเริ่มจะร่วงโรย นี่ แค่ แค่เสมอนะจ๊ะแค่ นี่ แคร์กันเป็นพวงพวงสามัคคี นี่จ้า นี่จ้า take care ทุกคน Matza kl นะจ๊ะ แก้วตู่ love love หนุ่มตาเล่น ตาเล่น <laughs> ตาเล่นไก่แก้วแก้วชา แก้ว แก้ว